ร้าน STARBUX Store มีจำหน่าย ID เทพ All Star ให้เลือกมากกว่า 100 ID แล้วยังมี ID เทพ ID ลุงอนิเมะ Last Stand มีบริการรับจ้างฟาร์มปลดด่าน EVO ตัวละคร มีบริการ Robux กลุ่ม เติมเข้า ID ทันที แต่ต้องเข้ากลุ่มก่อน 15 วันนะครับ บริการ gift เกมพาสราคาถูก และบริการอื่นๆ อีกมากมาย หาร้านปลอดภัยไว้ใจได้ แนะนำร้าน STARBUX Store จัดไปลิงก์อยู่ใต้ description สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับ Anime Shadow นะครับ ก็เกมอัปเดตนะครับ แบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับ อัปเดตวันที่ 20 นะครับ บ้านมันคือ 20 นะครับ แต่บ้านเราอะตอนเนี้ยที่ผมอัดคลิปอะ21 นะ มันอัปเดตตอนตี 1นะ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าๆเดี๋ยวตี 1:30นะ มันอัปเดตมาก็งงเหมือนกันตกใจเลย สรุปอัปเดตนะครับ ก็มีระบบตกปลาใหม่นะครับ ก็ไอนะครับ เกมตกปลาก็เอาเข้ามาด้วยนะครับ มี artifact นะครับ มีปลานะครับ ก็ได้จากการตกปลา มีโค้ดใหม่นะครับ ตรงนี้โค้ดใหม่ก็เดี๋ยวแปะไว้ใต้ description ให้นะ ส่วนระบบ chest กับ dungeon นะครับ dungeon อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเข้าไปดูมาแล้วนะครับ รอดันเปิด dungeon อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงข้ามกับดันปกตินะครับ นี่คือ dungeon นี่นี่นี่นะครับ dungeon ไอ้นี่มา trial ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมันเรียก trial ว่า dungeon อ่ะ easy เอ้า เดี๋ยวเพิ่งนะ ทำไมมันเวลาหมดมาพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปเรื่องตกปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเร็วๆนะครับ ตกปลามีทั้งหมด2ที่นะครับ ที่ตกปลามี2ที่นะครับ ก็อยู่ด่านหนึ่งนะครับ เราตกไม่ใช่ว่าตกมั่วได้นะครับนี่ไปตกปลาอยู่กดหนึ่งนะ ต้องถือเบ็ดก่อน แล้วเราต้องหาสัญลักษณ์นี่ fishing นี่ตรงนี้ตรงนี้ตกได้นะครับ ตรงนี้ตกได้นี่เขาตกกันอยู่นะ เราก็ตก วิธีการตกก็กดคลิกนะครับผมกดคลิก แล้วก็รอครับ พอปลากินก็เลี้ยง ดูจะได้อะไร เลี้ยงเอ๊ะจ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 ะ นี่หนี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  เอ๊ได้หิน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  แต่ถ้าดบด่านดราก้อนบอลนะครับ มีอุ้ยเอ้าตก ตบด่านดราก้อนบอลมีลูกแก้วให้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของ drop ของที่ตกได้นะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามาแจ้งในใต้ description หรือว่า เนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ ว่ามันมี drop อะไรเพิ่มเติมบ้าง เพราะตอนนี้กำลัง test อยู่เรามาเรื่องระบบ pet นะครับ สัตว์นะครับ ระบบทีมเข้ามาแล้ว เราก็สามารถเซตนะครับ ให้เราเลือกเซตก่อนนะครับ อย่างที่เราเลือกเซตตึ๊ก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 เสร็จแล้วใช่ไหมให้เรากด save นะครับ มันก็จะทับเนี่ยก็จะทับไปเลยมันก็จะ save เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเซตใหม่นะครับ แล้วก็เลือกเซตที่เราต้องการแล้วกด save นะครับ เวลาจะใส่ให้กด equip นะครับ นี่คือใส่เห็นไหมครับ ตัวผมเปลี่ยนเห็นไหม ตัวเปลี่ยนเห็นไหมครับ เปลี่ยน ระบบใส่ แล้วก็ ของดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมัน มันมีระบบ auto lock นะครับนี่ระบบ auto lock Mythic Secret Exclusive แต่ยังไม่รู้นะครับว่าล็อกจริงหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่เคยได้นะครับ เกมเพิ่งอัปเดตปุ๊บผมอัดคลิปเลยแล้ว dungeon เดี๋ยวรอเวลาก่อนนะครับ นี่มากันเต็มเลยไปขึ้นไปทำอะไรข้างบนนู้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอเข้า dungeon นะครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับใน dungeon ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีแค่achievement ใหม่นะครับ achievement ใหม่คือ dungeon นะครับ เดี๋ยวลองลงก่อนว่ายากไหมแล้วก็ มาที่กระเป๋านะครับ มีระบบ chest นะครับ กล่องได้ในดันนะครับ แล้วเอากล่องในดันมาเปิด กล่องเปิดก็มีโอกาสได้ artifact พวกนี้นะครับ artifact พวกนี้ก็มาอ่านดูเอานะครับ ที่น่าสนใจคือเปิดไข่เพิ่ม1ฟองนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก เปิดไข่เพิ่ม1ฟองนะครับ แล้วมีเบ็ดตกปลาด้วยอยู่ข้างในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวรอดันเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวผม พาเข้าดันไปดูนะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันเป็นอัปเดตเล็ก ๆ นะครับ แต่ก็ เป็นอะไรที่สะเทือนเหมือนกันนะครับ เนื่องจากมันมีartifact เปิดไข่นะครับ มีใส่ตัวเพิ่มไหมไม่มีนะ ไม่มีที่น่าว้าวคือเปิดไข่ มันให้เปิดไข่เพิ่ม1ฟอง มันอะไรที่แบบเฮ้ย ตอนนี้จากผมเปิด4จะกลายเป็นเปิด5ผมจะเปิดไวมาก เปิดได้เยอะมากต่อหนึ่งคืนนะ ก็ไม่มี อะไรเด็ดๆอ๋อเรื่อง dungeon อีกอันนึงไหนว่า dungeon Artifact นี่ dungeon นี่ก็ dungeon ก็มีไหนวะ นี่เปิดไข่ผ่าน room 5ถ้าผมเปิด5ผ่านอีกได้1ฟอง เปิดไข่1ฟอง ตอนนี้ผมจะกลายเป็นเปิด6นะ สมมุตินะ แต่ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้ยังไง โอเค เดี๋ยวมา ย้อน เดี๋ยวรอดันมานะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว อัปเดตนี้ถือว่าไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะ เป็นแค่อัปเดตย่อยเข้ามาคั่นเฉยๆนะครับ ไม่มีดันใหม่ไปเดี๋ยวตัดไปตอนดันมาแล้วกัน ตัดมาเวลาดันเริ่มเลยนะครับผม ก็มาดูกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องมันเท่าไหร่นะ ก็มาพร้อมทีมคนในดิสนะมานัวเต็มไปหมดเลยนะ ใช่ไหม แต่ละคน เอาคนแบกมาไม่รู้อ่ะไปเถอะอยากรู้ไม่หลับไม่นอนกัน นะครับนะตอนนี้เป็นก็เวลาตี 3นะครับผมก็ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะครับลากกันมาระบบดันนะครับ dungeon นะครับฝั่งนี้เรียกว่า trial นะครับ ส่วนนี้ก็คือ dungeon นะครับ ระบบใหม่นะเลือดจะเท่าไหร่ นะไปเข้าไปเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยนี่คือยังไงวะเนี่ย ยังไงวะต้อง อ๋อมันต้องมีแบบเกิดแบบกระจายกระจายเหมือนห้องคุ้นๆใช่ไหม นะ <laughs> ขอบคุณมาก จ้ะจ้ะ สี่มุมนรกสี่มุมนรก กี่ทีอะนับเขาดาวถอยหลัง เดี๋ยวมันจะฆ่าเวลานะครับก็อธิบายนะครับว่า ก็มีเบ็ดใหม่นะครับอีกรอบนึงเบ็ดใหม่ระบบ artifact นะครับมีปลานะครับก็คือเอาเบ็ดไปตกปลานะแต่ไม่รู้ว่า มันจะได้ปลาจริงหรือเปล่านะครับแต่ที่รู้ผมลองไปตกมาแล้วก็ได้พวกหิน craft นะครับหิน craft ดันสตาร์ทอ๋อนี้เลือดมอนเท่าไหร่ easy ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยก็กินฟรีดิ โอ้โหไป room 10เลยดีไหม
Feel low, you can still go. Even
เออ
you can still
โอ้โห มีกี่ room วะเนี่ย quest room 5 room 15มีกี่ room มี room 5 room 15 dungeon มี25อ๋อ25 lucky
Moves till I'm buried in my grave.
ใส่ตัวเพิ่ม60อ๋อได้เปิดแน่นอนเนี่ยได้แล้วได้เปิดแล้วเอ้ยจะกือโอ้ง่ายมากเลยเปิดไข่เอ้ยเหมือนเขาช่วยผู้เล่นใหม่นะให้แบบว่าทำ quest กันง่ายมาก room 20เปิดไข่1ฟองแล้วก็ dungeon room 5เปิดไข่1ฟอง
Your mind's got the key ingredient, it's belief.
ดันขี่ลงไงมันครบแต่ อย่าเพิ่งนะผมไม่ได้ตีผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
You can still go, even when you feel slow. You
New item
there's no hope, you can still
ตีก่อนกล่องอยู่ไหนอ่ะ ถ้าเราไม่ตีเราได้กล่องไหมเฮ้ยได้ผมไม่ได้ตีได้กล่อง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  ได้ทุกคนเปล่าวะหรือว่าได้เป็นบางคน มีใคร
Got a mind,
มี ใครไม่ได้ไหม
that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make
ผมไม่ได้ตีด้วยนะเมื่อกี้ตอนที่มัน drop อะผมไม่ได้ตีนะเพราะว่า ผมยืนอยู่หน้าประตูนะครับแล้วใครไปตีตรงไหนก็ไม่รู้ ตีตัวนี้
In your brain till you're feeling no more pain.
อุ้ยเลือดไม่เยอะนะสบายสบาย โอ้ย room 15ชิว
Open it up and
เดี๋ยวผมได้กี่กล่องแล้ว ผมได้2กล่อง อ๋อนี่ไงมันมีบอกว่าข้างในได้อะไร โอเคโอเคเดี๋ยวมาสรุปให้เดี๋ยวมาสรุปให้ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นอันนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ผมเห็นอันนี้แล้ว นี่ดีดีดีอันไหนวะอันไข่เหรอไข่มีปะเนี่ย ที่ผมได้มีไข่ปะไม่มี มีแค่ lucky โอ้ไม่มีไข่ มี secret ด้วย ฮัลโหล กล่องมี secret ด้วยครับ วัยรุ่น โอ้โห อย่างนี้ก็ไม่มีสิ้นสุดนะครับขนาด buff ดำผมยังหาไม่ได้เลย reroll เยอะขนาดนี้ยังหาไม่ได้ และชาตินี้จะหาได้ไหมเนี่ยอ่ะมาเดี๋ยว ผมกดachievement นี่เดี๋ยวรับก่อนได้เงิน10นะครับได้เงิน10นี่ได้เปิดไข่แล้วโอ้คืนนี้สบายแล้วเปิดไข่ โอ้ โอเคนะดันไม่ยากนะครับแต่ ไม่รู้ว่าจะไปได้กี่รูมนะแต่ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอ ตัดไปตรงใกล้ดันจบแล้วกันนะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปโอเคเดี๋ยวตัดไปเลย สวัสดีครับก็ตัดมาที่รูม29นะครับเริ่มไม่กระดิกแล้วนะครับเพราะว่ามอนเลือด 6B นะบอสเลือด 6B นะครับส่วนมอนนะครับอินเซนเลือด 2.3B ซึ่งมันเยอะกว่า room 30นะครับเยอะกว่า room 30ซึ่งผมก็ไม่รู้จะลงไปทำไมนะครับแต่คือพอดีผมอัดคลิปจะให้ดูนะครับว่าตอนจบมันยังไงก็ประมาณนี้นะครับก็สิ่งที่มี drop ได้ดันนะครับก็จะเป็นกล่องนะครับกล่อง เนี่ยครับกล่องต่างๆนะครับแต่ผมน่าจะมีแค่3กล่องนะ หรือเปล่า1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้นนะครับเดี๋ยวขอนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้นโอเคมีแค่นี้ครับกล่องมีแค่นี้ก็ถ้าได้ beginner นะครับแล้วถ้าเปิดได้ตัวระดับ secret นะครับคือเปิดไข่เพิ่ม1ฟองนี่คือจะแบบ โอ้ยอยากได้อ่ะเปิดไข่เพิ่ม1ฟองนะครับคือนี่นะครับบวก lucky 0.5 เปิดไข่1ฟองนะครับระดับ secret นะ secret ตัวลับยังว่ายากแล้วคุณจะไม่ให้เปิดหาตัว อะไรดีนี่กันเนี่ยคนละปวดหัวเลยให้ใจท่านจริงๆ นะก็ประมาณนี้ อยู่ไหนนะอ่ะ ก็เนี่ยครับมี3อย่างมีกล่องดราก้อนบอลนะครับมีแต่ลูกแก้วดราก้อนบอลนะครับลูกที่7หน้าตาเป็นอย่างนี้เองไม่เคยเห็นมาก่อนนะ artifact นะครับก็อันนี้ก็จะมีของอยู่5ชิ้นนะอันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ ถ้าหลุดรอดเกลือมาได้สีเหลืองสีแดงก็ดีๆทั้งนั้นนะดีๆทั้งนั้นไปตกปลาอันนี้ก็ไม่รู้ว่า อัปเดตนี้ตกปลาแล้วได้อะไรนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมาผมก็ยังไม่ได้ทำข้อมูลเลยนะเนี่ยก็ได้ตกปลาที่คร่าวๆที่ น้องๆเขาช่วยกันตกมาบอกมาก็จะเป็น หินเนี่ยหินพวกนี้นะครับ หินต่างๆ แต่ไม่รู้ว่าได้ปลาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าได้ Cursed Essence ไหมนะครับ แต่ถ้าตบดันดราก้อนบอลได้ลูกแก้วด้วย ได้ลูกแก้วด้วย ผมไปลองตกมาแล้ว ผมได้ลูกแก้วมานะครับ ได้ลูกแก้วหนึ่งมาเม็ดหนึ่ง ก็อัปเดตนะครับ มีประมาณนี้ก็เป็นอัปเดตสั้นๆนะครับ ไม่ใช่อัปเดตไซตามะ อัปเดตไซตามะก็คือ อัปเดตหน้านะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะดีมากนะครับ เพราะว่าไม่กี่วันแล้ว รีบอัปเดตนี้มาทำไมไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เขาจะมีเวลาทำอัปเดตหลักหรือเปล่า แต่ก็หวังว่าจะทำทันนะ เพราะอยากให้อัปเดตนะ อยากเห็นพี่ไซแล้วนะครับ อยากได้พี่ไซตามะ เนื่องจากตัวละครRobux นะครับ มันเก่งกว่าซูคุนะอัปเดตล่าสุดนะครับ เลยต้องการตัวมาตบพี่เกนะ ไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ที่เป็นเดี๋ยวพอตัดต่ออากาศจะเสร็จอะไรเสร็จก็นู่นน่ะ น่าจะเช้าถามว่าพรุ่งนี้ stream ไหมตอบได้เท่านี้ถ้าถามว่าวันพฤหัสที่ 21 stream ไหมตอบได้ตรงนี้ว่าถ้าตื่นไหวจะ stream นะครับ ว่า อยากมาลงดันกับคนดูนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ว้าว
ทูตสวรรค์จะมารับลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ครั้งใด คน